ใกล้ๆแล้วนะครับ อาจารย์เริ่มเริ่มเริ่มเห็นเขาโครงเขาแล้วนะครับ
อย่างเงี้ยสวยครับ
รอเดี๋ยวรอชุดบนชุด
เออ
หนึ่งสองหลังน่าจะ
เห็นไหมที่เราเข้าลวดไปเราย้อนไปดูเลย
อ่าใช่ครับ
ไม้จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบจะไม่ใหญ่นะคุณมดนะ
ไม่ใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่กระถางมาเริ่มใบเริ่มเล็กลงแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
นะไม้เห็นไหมครับ การสร้างไม้อย่างเงี้ยอัพให้ดู
จาก
นะ
ต้นนี้นี่ถ่ายกันตั้งแต่ตอนแบบทำใหม่ๆเลยนะครับอาจารย์
เออนะเพราะนั้นถ้า
ต้นนี้นี่ได้ได้ได้ติดตามกันจนเป็นพุ่มเสร็จสมบูรณ์แน่
โอ้ จนเป็นพุ่ม
ครับผม
นะจบแน่ นะถ้าถ้าท่านใดสร้างไม้พอสร้างได้สร้างเองก็มายกไป
<laughs>
นะครับ อย่างนี้นี่เลยโครงสร้างผมชอบมากเลย
นี่ผมเพิ่งตัดไว้เมื่อวานครับ ตัดคร่าวๆ
จริงๆแล้วไม้มันสวยตอนตอนนี้แหละฮะตอนเปื่อยอ่ะ
คือการทำพวกไซจีนอะไรเงี้ยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตัดพอดีกับที่เราจะใช้นะครับ เพราะว่าเขาเราไม่ว่าจะทายาฝาแดง เขาก็มีโอกาสที่จะแห้งตายเข้าไปมั่ง
อ๋อเหรอครับ
เราต้องตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไปตัดพอดีเลยบางทีมันจะแห้งตายตรงจุดที่เราจะใช้นี่ก็จะเกิดปัญหาอีกแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับ พวกไม้ตระกูลยางเยอะจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ต้องตัดเผื่อ
อืม ต้องตัดเผื่อ
ใช่ครับ อย่าไปตัดพอดี
เนี่ยตัดเผื่อไว้ก่อน
ตัดเผื่อ
พอก็ พอก็แตกออกมาแล้วค่อยว่ากัน
ค่อยมาตัดอีกทีหนึ่งครับ
หรือขยันควันก็ควันไป
<laughs>
ไม่ไม่ไหวนะ
ครับ
ควันไม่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 ไหวควันนะฮะมันมีหลายต้น นะต้นนี้เป็นของท่านนายกพิสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆใกล้ๆกันเห็นไหมเนี่ย ของนั้นท่านนายกก็มีอยู่ต้นหนึ่งก็ลักษณะนี้ นะครับมะขาม
นี่
มะขามสามลำ
นี่ผมแก้ไขใหม่นะครับ อาจารย์ทุกทียอดเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมาเลย อาจารย์จำได้ไหมครับ
ครับ
ทุกทีผมจะเอาอันเนี้ยเป็นกิ่งหน้า แล้วยอดก็จะสูงขึ้นมา ผมว่าลำเนี้ยมันดูทื่อไปนิดนึง
ครับ
ผมก็เลยมาตัดแล้วเอาไอ้กิ่งหน้าโยกขึ้นทำต้นขึ้นไปก่อน
เอาไปก่อนให้รอรอกิ่งล่างก่อน
มันผมอยากจะให้มันเอี้ยวๆเรียวๆขึ้นไปอะครับ เพราะว่ามันเป็นกระบอกแท่งขึ้นไปสูงเลยอะมันผมก็เลยเอามาแก้ไขใหม่
อืมอืมอืม ผมว่าการสร้างไม้อย่างหนึ่งไม้มันจะพอมันตั้งตัวได้มันเจริญเติบโตขึ้นข้างบน
ใช่ครับ
เพราะนั้นข้างบนต้องสต็อปไว้เพื่อ
มะขามเนี่ย
เพื่อสร้างข้างล่าง
มะขามเนี่ย ยอดชอบบวมนะครับ
อืม
ลองลองพี่ๆสมาชิกที่สร้างกันลองลองลองสังเกตดูว่า
ลองลองดู ผมตัดเลย
ยิ่งไม้ตกเนี่ยยิ่งยากเลยไม้ตกข้างล่างเนี่ยชอบไม่โตแล้วจะไปบวมยอดข้างบน
ก็โดยธรรมชาติของไม้มันจะต้องส่งอาหารขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับ
เพราะนั้นวิธีการคือสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองให้เสร็จก่อน
ครับ
ข้างบนต้องเบรกรอไว้อย่างเดียว
เนี่ยข้างบนก็ให้เล็กๆอ่ะไอ
อ่า
ไอเล็กๆเนี่ยเรารอโตได้แต่ถ้าใหญ่นี่แย่เลยครับ
ถ้าใหญ่ก็ไม่ดี
<laughs> เหนื่อยครับ
เออใหญ่ต้องตัดทิ้งก็ไม่ได้ต้องเริ่มใหม่
ครับผม
นะครับนี่คือมะขามที่ค้นพบนะ
ครับ
บอกหมดเลยนะครับ บอกเทคนิคเลยว่าถ้าสร้างกิ่งล่างได้ก่อนดี ข้างบนนะมันจะบวม เพราะมันจะส่งอาหารขึ้นข้างบน
ครับ
นะของผมได้คนคู่ไปเหมือนกัน ผมก็ต้องคอยตัดข้างบนไว้ เบรกไว้นะครับ
ครับ
สุดท้ายก็รอยอดใหม่ครับ
ครับ
ข้างบนจบก่อนไม่ได้นะคุณมดนะ
ครับผม
อันนี้เป็นไฟมะดัน
สายไพบาดันเป็นไม้รูปทรงโบราณแปลกๆครับ
โบราณ
เอาไว้ดูเล่นครับต้นนี้
ทรงโบราณเลยครับ
ครับผม ได้ได้ตอได้โคนมา ผมก็เลยเอามาทำกิ่งให้มันเป็นไปเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้ได้โครงสร้างนะฮะเนี่ยปล่อยให้ยาวแล้วบิดเลย อย่างท่านนายกผมว่าดีเนี่ยตัดเนี่ย
<laughs>
ตัดตัดเนี่ยนะใครเอาไปตัดเลยนะครับ เนี่ยใครเอาต้นนี้ไป
แต่คือโคนเขาสวยนะอาจารย์โคนโคนต้นนี้ดีมากเลย
ตัดตัด ใช่
เป็นไทรใบมะดันที่โคนแปลกมากเลย
คนสวย
แต่ผมแปลกใจว่าเขาไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ก็จะมีเล่นกันเฉพาะกลุ่ม แต่ผมว่าเวลาเขาแตกใบใหม่อะใบเขาเป็นสีส้มสวยดีนะครับ
อืมนี่นี่ยังไม่เต็มไหมเนี่ย
ครับผม
สวยอยู่นะ ไม้ต้นนี้เมื่อกี้ผมก็เดินมาดู
<laughs> ถ้ามาเก็บเก็บรายละเอียดเข้าลวดแขนงดีๆไม้ต้นนี้ก็สวยนะครับ นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เข้าลวดอะไรเลย ตัดคุมทรงปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ
ปกติถ้าเข้าลวดจะสวยมากเลยเนี่ยกำไอ้ทด
ครับ
เอ่อไล่ข้อเข้าไปอีกเนี่ยยังได้เลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยทดไล่ข้อแล้วก็ปล่อยให้ยาวไปแล้วก็บิดพลิ้ว ไหวเหมือนท่านนายกอะนะ
ใช่ครับ บิดรายละเอียดให้ผิวๆไปนะอาจารย์ <laughs>
อ่าโอ้โหพลิ้วเลยเนี่ย นะไม้ไม้ที่ตันนะไปดูคลิปของท่านนายกนะครับท่านจะมีทางไปต่อ
ครับผม
นะครับไม้ตันเนี่ย
ใช่ครับ
อย่างอย่างเงี้ยต้นหนึ่งก็ ไม้สามสามเสียนช้างสามเสียน
<laughs> สามลำครับต้นนี้สร้าง
นะไม้สามลานลำ
แบบ แปลกๆมั่งอะครับ
ไม่ใช่สามเสียนนะสามงวง
<laughs>
นะช้างสามงวงนะครับเป็นไม้แปลกนะครับเป็นไม้ทรงอิสระ
ครับ
นะครับเป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ
เพชรหน้าไต้หวันต้นแท้เลยครับต้นเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ยนะท่านท่านท่านเวลาท่านเจอพวกตะปุ่มตะป่ำเนี่ยท่าน อย่าอย่าเอานั่นเอาออกนะครับ ให้ท่านทำแบบเนี้ย
เอามือลูดๆอะครับ
มันมันจะตะปุ่มตะป่ำมันจะส่งน้ำเลี้ยงมา พอมันไม่มีน้ำเลี้ยงมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคุณมนนะสวยนะ
ครับ
เนี่ยมันก็เนี่ยเนี่ยตะปุ่มตะป่ำขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยครับนะมันจะสวยนะ
ครับ
เนี่ยมันก็เป็นทำให้เก่าแก่
ครับผม
นะ เอาละครับมุมนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาชมอีกนี่เป็นเป็นอะไรครับเป็นตะโกต้นที่เราทำไป
ตะ อ่าใช่เนี่ยเริ่มแตกใบอ่อนแล้วครับ
เออนะ มันก็กลายเป็นไม้มีค่าขึ้นอีกนะครับเป็นการอาร์ตขึ้น
<laughs>
ตอนแรกก็ดูไม่สวยพอเราทำแล้วสวยเลย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นไทรจีนเอ้ยต้นนี้
เป็นไซ ไซจีนใบกลมครับอาจารย์
เออเริ่มเริ่มเข้าที่แล้วเนี่ย
เริ่มเริ่มแล้วครับต้นเนี่ยคือไม้ต้นเนี้ยก็คือผมสบายใจได้แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ไม้ทรงตกกระถางอ่ะ ข้างล่างเนี่ย มันชอบไม่โต
ครับ
ต้นเนี้ยผมก็เลยทดลองว่าผมจะทำข้างล่างให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำข้างบน
ข้างบนก็เลย stop รอ
เพราะข้างบนเนี่ยยังไงมันก็โตอยู่แล้ว
เบรกรอเลยอ่ะ
อ่าครับผม
ก็คือยังไม่สร้างอะไรเขาเลย มันยาวมาตัดว่างั้นเถอะ
<laughs>
นะ
ก็เนี่ยเริ่มสร้างข้างบนแล้วครับพอข้างล่างได้ได้หมดแล้วครับ
เออนะ ข้างล่างครบแล้วหมายความว่าโครงสร้างมันได้แล้ว
อ่าคือเมนเมนอะไรได้หมดแล้วเหลือทำรายละเอียดข้างล่างทีนี้ก็มาสร้างข้างบนให้เต็มแค่นั้นแหละครับ
อืม อืมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับ นะเนี่ยเป็นไฟจีนใบกลม นะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งหมดเลย นะคุณมดเดินกลางก็ได้ครับนะทีนี้ เอาต้นนี้เป็น
เป็นโพฮาวายครับ
โอฮาวายเนี่ยมาสร้างทรงแปลก
อยากทำเป็นเอ็นชาย เหมือนกันเลยครับสามต้น
ๆอืม
<laughs> คือไม้ทรงต้นซูโม่มันก็มีเต็มบ้านแล้วมัน
ก็เบื่อก็ทรง
เบื่อใช่อาจารย์
พอเบื่อแล้วอยากจะได้ทรงโยงๆมั่ง
มันก็อยาก เล่นอะไรที่มันแปลกๆมั่ง
ต้นสูงสูงบ้างเนี่ยกิ่งอยู่นี่กิ่งหนึ่งอยู่นี่กิ่ง
ใช่ครับ <laughs>
กิ่งด้านกว้างซ้ายขวาอยู่นี่
ครับ
นะครับทรงแปลกๆมั่ง
ครับผม
นะต้อง เหมือนนายกบอกศิลปินต้องมีความเป็นตัวของตัวเองไงบอก
เนี่ยครับอย่างต้นเนี้ยตำแหน่งกิ่งเมนก็ครบแล้วครับรอทำรายละเอียด
เออ นะ ด้านหลังนั้นเป็นเป็นตรุษจีนไอเป็น เครื่องฟ้า
อ่าเนี่ยครับมันดอกโรยแล้วครับ
โอ้สวยนั่น ขนาดคนสวยนี่ขนาดรวยเลยยังสวย
ดอกโรยลาไปแล้วครับ
นะ นั่นเพมหน้านะเพมหน้าสวยต้นนั้นไม่น่าเชื่อมันจะกลับมาสวย
<laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์
เออนะ
จากที่สภาพแย่ๆซับ
เออนะ
ครับ
ขึ้นภูมาแล้ว มันได้ความปุ่มป่ำนี่แหละ ในนี่คือเสน่ห์ของเพมหน้าถ้าอายุมากแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆ เป็นทุกต้น
ครับ
นั้นเป็นพวกตอ มาสัง
มาสั่งก็กำลังสร้างครับเป็นไม้จัดรากแล้วกำลังสร้างต่อหัวเขียงอยู่อะครับ
นะครับเพราะนั้นพาชมให้เต็มๆไปเลยคลิปนี้ นะครับอาจจะแยกสองคลิปนะครับเพราะว่ายาวเกินเบื่อนะฮะดูไปดูมาเบื่อ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม้สวยไม่มีให้ดูแล้วครับ
เออเหลือแต่เงี้ยไม้หมดแล้ว
<laughs> เหลือแต่อย่างเงี้ยครับ
ไม้จบไม่ต้องมาซื้อแล้วนะครับหมดละ ถ้ามาซื้อมาซื้อไปต่อ
ก็เนี่ยครับ
ต่อหัวเขียงเอา
เป็นเพมหน้าก่อหินก็กำลังต่อ
ไปต่อเอาอันนี้ก็ไปเลี้ยงเอง
ใช่
นี่เป็นโอ้โห ไกลภูเขา
อันนี้ไกลภูเขาอันนี้ด้านหลังครับ
โอ้โหเราดึงโครงสร้างอยู่
กำลังทำโครงสร้าง
กำลังกำลังได้ที่นะ
ครับผม
โอ้โหเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ต้นนี้นี่
ผ่านไปเกือบปี
ต้นนี้ผมตั้งใจทำมากเลยครับเนี่ย
โอ้โหเนี่ย แล้วมันยอดมันจะไม่ไปก่อนแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับอาจารย์อันนี้ตัดทิ้งนะครับ
ก็ต้องต้องตัดทิ้งเพราะว่า
นี่ยอดเราใช้อันนี้
ไอ้ตัวเล็ก
ใช่ครับเพราะกิ่งข้างล่างเราก็ได้ครบกันหมดแล้วครับผมไม่เอาตกลงไปยาวมากครับ
อ๋อหมด อ๋อไม่ยาว
ใช่ครับ
เพราะว่า ถ้าถ้าเพราะว่าต้องทดใช่ไหมคุณมดตรงนี้เอายอดนี้
ใช่อันนี้เป็นยอดคือ
อันนี้ตัดทิ้ง
คืออันนี้เดี๋ยวตัดทิ้งครับ
เอาให้เยี่ยวกลับ
เพราะว่าเนี่ยก็เหมือนเหมือนเหมือนโซต้นกันอันนี้เป็นหนึ่งสองแล้วอันนี้หลังครับ
เออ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 
แล้วเดี๋ยวก็ตัดนี่มาหน้าแล้วทำยอดครับ
ก็สร้างสร้างอีกยอดหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า สร้างอีกตรงหนึ่งนั่นเองต้นหนึ่ง
ครับผม
ยอด นี่เป็นเพมหน้าใบหยักนะครับ
ใบหยักครับ
จากต้นนี้นะต้นแท้ป่ะเนี่ย
อันนี้ต้นเสียบเหมือนกันต้นแท้ยังไม่มีเลยครับอาจารย์
ยังไม่มี มีแต่ต้นแท้เพมหน้าไต้หวันก็แท้แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นมะขาม
พวกมะขามลีลาเสียบยอดใบแคะครับ
อย่างเงี้ยนะครับมันเป็นราน้ำค้างหน้าหนาว
ครับผม
พ่นยาเชื้อราหายครับ
ครับผม
ถ้าไม่พ่นเดี๋ยวก็หาย
เอาใบออกอะไรก็แตกใหม่ก็หายแล้วครับ
เดี๋ยวหน้าหน้าร้อนเข้าหน้าร้อนก็หายแล้ว
ครับผม
ไม่เป็นอันตราย
ครับ
นะครับใครอยากพ่นสวยก็พ่นเดี๋ยวผมพ่นเอา พ่น เดือนละสองหน
ครับ
นะครับ โอ้ต้นนี้สวยแล้ว
ด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นครับ
โอ้โหต้นนี้สวยละ อืม โอ้เพมหน้าต้นนี้คุณค่าราคา
<laughs>
คงแพงอะนะผมคงไม่เอาหรอกครับผมแพงฮะ ใครมีตังค์มาเอาเองเนี่ย
ไม่
ต้นนี้หลักแสนบ่เนี่ยหรือหลักหมื่นเอาเอาหลักหมื่นโอ้โห
ไม่สวยหลักหมื่นอาจารย์
นะ ต้นนี้ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
แพงผมไม่ซื้อนะครับผมจะซื้อต้นถูกๆนะครับของคุณมดต้นไหนคุณมดก็จะทิ้งผมจะซื้อนะครับ เออต้นนี้ก็โมกมาเลยเห็นไหมเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ครับผม ครับผม
รากสวยนะใครจะเอามาเอา
<laughs>
นี่เลยอันนั่นน่ะซากโอ้โหซาก ซากสวยไหมน่ะ
เป็นเพมหน้า
โอ้สวย
เพมหน้าไทย หน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นครับ
เออเออเออนะนะให้ดูแวมแวมไว้แล้วกัน เผื่อท่านอยากจะ ดูมาดูเองนะครับใกล้ๆเนี่ยเป็นไปแล้วนะครับโมก โมกหนูลาต้นนี้โอ้สวยมากครับแต่สวยสู้ของผมไม่ได้นะครับ
<laughs>
แซวมีแซวมีแซวกันนะครับ ตอนนี้เป็น เอ็ม
เอ็มจีนครับ
เอ็ม นี่ผมมองว่าถ้าสร้างโคนได้ขนาดนี้ถือว่าถือว่าเก่งครับ เพราะว่าอะไรเปล่าผมต้นที่คุณมดให้ไปมัน
<laughs>
รากมันสวยได้แต่ว่าโคนมันโตช้า
อ๋อ
ต้นสูงยันโน้นเลย
ครับ
นะครับตอนก็ติดง่ายอยู่นะครับผมก็ตอน นะได้ต้นพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นสวน
ครับ
สวนทะเล
อันเนี้ยผมไม่แน่ใจเลยผมว่าปฏิพัฒน์นะอาจารย์
สวนทะเลปฏิพัฒน์ มันต้องเอามาเทียบกันนะ
คือผมยังแยกไม่ออกเลยแล้วว่าระหว่างปฏิพัฒน์กับทะเลอ่ะ
เออเขาบอกว่าใบมันไอ้ก้านจะหนากว่า
ถ้าถ้าถ้าไม่งั้นต้นเนี้ยก็คือสนปฏิพัฒน์
คือคืออย่างนี้นะผมมองว่าเอามาเทียบกันแล้วดูออกเหมือนกันแต่ถ้าดูต่างต่างต่างคนต่างดูเนี่ยไม่ออก
เนี่ยคือตะ
เวลาเรามาเลี้ยงจริงมันเป็นอย่างนี้นะคุณวัด
เนี่ยครับ เลี้ยงจนแผลอมต้นเอี้ยวต่อเขียงขึ้นไปเลยครับอาจารย์ต้นนี้
แผลกำลังจะอม เออสวยแล้วสวยแล้ว
มันได้โครงสร้างอย่างธรรมชาติมันเอี้ยวดีไงครับ
พอมันมันได้พุ่มเต็มพุ่มมันจะสวย
ครับผม
นะนะพวกนี้ไม้พวกนี้สวยอยู่เอาละครับยาวเลยนะครับคลิปนี้โอ้นนไซจีน
<laughs>
โอ้โหไซจีนต้นนั้นก็สวยนะใครสนใจเนี่ย
มันฟูอยู่ครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับ
ต้นนี้สวยอยู่เดี๋ยวมาดูก่อน นะ อันนี้ก็สวย เนี่ยกำลังหน้านี้ไม้สวยมันซอฟ ถ้าถ้าหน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 ้าฝนมันก็จะมันจะพุ่งไป นะครับอันนี้เป็นซาก ไอ้มหาพรหมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับมหาพรหมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ นี่เหมือนกัน นะครับตะลุมพู
ตะลุมพัวครับต้นนี้
ต้นนี้สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่แน่นะผมดูไปดูมาผมอาจจะชอบต้นนี้ตอนเกษียณก่อนนะ เกษียณเดี๋ยวเอาไปไว้นั่งคัดกิ่ง รีวิวให้ทุกท่านได้ชม <laughs> นะร้อยปีหนึ่งครับ หกเจ็ดครับ โอเค เอาละครับคุณมดครับพาชมไม้เลยเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆพี่ๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ